สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นไม่ได้นำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2024 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP 120 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวการเปิดตัวของ Smart Layer Network นะ SLN นะ เปิดเทรดบน OKX และอื่นๆพร้อมกันนะ ประมาณ 15 นาฬิกาแต่ว่าผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเปิด น่าจะเปิดได้ไล่กันนะ บน OKX เนี่ยประมาณ 15 นาฬิกา ก็มีผู้ติดตามทวิตตัวนี้นะประมาณ 600,000 คนนะ และจำนวนสูงสุดเนี่ยของเหรียญ Smart Network นะ ก็หรือ SLN เนี่ย100 ล้านตัวนี้ค่อนข้างสนใจนะ เพราะเหรียญผมค่อนข้างชอบตัวที่เหรียญไม่เยอะนะ เนี่ยเขาจะมีนาฬิกาบอกเวลา cooldown นะ cooldown อ่ะ ไปดูนั่นนี่ก็ตอนนี้ก็เหลือเวลาไม่ถึงชั่วโมงนะ ก็จะเปิดตัวนะ ผมเห็นตัวนี้ 2-3 วันแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้สนใจนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งหลายอย่างนะ อ่ะ ดูตัวนี้รอ cooldown นะ อ่ะ ไปดูทวิต เนี่ยนะ ก็ทวิตเตอร์เขานะ ก็มีผู้ติดตาม 600,000 เนี่ย 670,000 นะ นี่ก็เป็นการทวิตบน OKX นะ นี่ก็ OKX นะครับ อันนี้ก็จะมีหลาย Gate.io Gate.io ก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าขาประจำนะ นี่เป็น AirDrop นั่นเองนะเนี่ยมีหลายๆที่นี่ เช่นเดี๋ยวก็มาแต่ไม่รู้ว่าเข้า Binance ตอนไหนนะบางเหรียญก็จะไม่เข้าก็มีนะอ่ะไปดูข้อมูลคร่าวๆข้อมูลคร่าวๆตรงนี้ก็ยังไม่มีที่เรารู้นะ ตัวนี้ก็เป็นหมุนเวียนเนี่ยสูงสุดตอนนี้หมุนเวียนยังไม่มีนะเพราะยังไม่ได้เปิดเทรดนะสูงสุดก็คือ100 ล้านนะ น่าจะมีติดไว้สักเล็กน้อยนะ ถ้าราคาสัก1 ดอลลาร์เนี่ยก็อาจจะลุ้นนะ <laughs> จะไปซื้อสัก5 เหรียญนะ เป็นสัญญา Ethereum ตอนนี้ก็จะเป็น Ethereum ไม่รู้หลังๆจะย้าย chain หรือเปล่านะ ก็ข้อมูลคร่าวๆที่มีก็ประมาณนี้เพราะเราไม่ได้ลงลึกอะไรขนาดนั้นนะก็จะมีข่าวมาแวบๆเนี่ยเกี่ยวกับ ลง airdrop นะแต่เราก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้นอ่ะรู้ว่ามันเปิดตัวแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวรอดูกันประมาณเดี๋ยวเปิดตัวแล้วจะมาดูทำคลิปดูราคาอีกทีนะว่าจะขนาดไหนนะถ้าสัก1 US ก็น่าจะพอซื้อถ้าเกินกว่านั้นก็ซื้อไม่ไหวนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโค้ชจังนะ เว็บเทรดคริปโตไทย Bitkub Chain เว็บเทรดอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะแล้วก็ Binance ไทยมาแล้วนะ Binance หลักก็อยู่เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance นะ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2โลกคูคอยเกตเดโดเอลแบงค์สายเกมมูบอกโลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย